ก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการการพนันที่ Mbk Center นะครับ
เชี่ยนี้ เหี้ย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 
ก็นะครับมีบุคคลนะครับต้องน่าสงสัยน่าต้องไปแจ้งตำรวจนะครับอันนี้ชื่อเด็กชายคุณยวิทย์กับเด็กชายธีรวัฒน์ครับ
งั้นมึงลง
โอเคครับไปที่อื่นกันดีกว่าครับ ก่อนที่จะโดนจับอ่าตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านฮาจิบังราเมงนะครับ
เฮ้ยหรือว่าอยากอยู่นี่ก่อน
<laughs> เป็นสาขาที่สองหลังจากที่เราเล่นการพนันเสร็จ ก็ตอนนี้ก็กินใกล้เสร็จแล้ว ส่วนคนนี้ก็อ่าน่าจะกินเสร็จแล้วมั้ง ส่วนคนนี้ก็ไม่กินอะไรเลย นอกจากกินโค้กกับแก้วหนึ่ง แล้วคนนี้ก็กำลังนั่งวาดรูปอยู่ในร้านอาหาร โคตรชิลเลยครับอ่านี่โล่งมากเลยครับเนี่ยรถไฟไม่มี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงถ่ายที่กูถ่ายดีกว่า
อะไรวะ
ถ่ายที่ถ่าย
เนี่ยคนโล่งเลยครับรถไฟเนี่ยครับข้างหน้าเราก็ไม่มีคนอะไรเลยเนี่ย รถไฟเรานั่งอยู่คนเดียว
เฮ้ยถ่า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 ยไอจี
ถามจริง
ตอนนี้เราก็จะไปไอคอนกันนะครับ <laughs> นั่งเรือมาจะบอกเลยครับว่าเรือมันโคตรช้าเลยครับ <laughs> ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่ไอคอนสยามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
ว้าวเงียบจัง
เออใช่ครับมันดูเงียบจังเลย ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นแรกของไอคอนสยามนะครับตอนนี้ก็กำลังเดินมาเรื่อยๆ
เราไม่เคยขึ้นข้างบนเลยเนี่ย
ตอนนี้เราจะขึ้นชั้นบนแล้วนะ
ยังไม่
ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปชั้นสองนะครับ ครับ ที่อยู่ที่ไอคอนสยามแล้วนี่คือวิวข้างนอกครับ ก็ไม่มีดอกไม้ครับดอกไม้หายไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็นี่สองคนครับ
ถ้าของจริงก็จะมีการโดนเผาแล้วก็ลอกทองไปแปะที่อื่น
ดูแต่ละร้านนี่ครับ อือหือ น่าจะแพงทั้งนั้นนะ ร้านแต่ละร้านนี่มันคือแบบไม่คุ้นเลยนะ
นี่ไงที่เรามายืนถ่ายรูปกันนะมึงจำได้ปะ
ใช่ ดูข้างบนนี่
แค่ร้านเดียวนี่ทำคุณยาจกได้เลยเนี่ย
ไม่มีเงินหยาทำมาซื้อครับ ร้านพวกนี้
กูกูเข้ามาเดินเล่น
เข้ามาเดินเล่น
แล้วก็ไม่รู้ว่าของ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สตาร์บัคไอคอนนะครับ ก็ส่วนนี้เขาเป็นนี่ครับเด็กเรียนกินกาแฟทำเรียนไปด้วย นี่อันนี้ของผม นี่กาแฟแก้วหนึ่งไม่ใช่กาแฟนี่คาราเมล คนนี้ก็เป็นอ่าอะไรวะช็อกโกแลตร้อน
signature ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตร้อน
ช็อกโกแลตร้อน
ข้างล่างก็คนน้อยอ่ะ คนไม่ค่อยเยอะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ข้างนอกของไอคอนนะครับ มาชมวิวเล่นๆกันแล้วก็มานั่งถ่ายรูป นี่ครับวิวทั้งหมดครับ นี่ก็ตึกนะครับ ว้าวโคตรสูงเลย นี่ครับ นี่ก็คือโฉมหน้าของพระเอกของเรานะครับ พระเอกหนังจีนนะครับ นี่ครับ โอ้โหเขาทำแล้ว โอ้โหยืนท่าโคตรเท่เลยครับ ส่วนนี้ก็เป็นตากล้องนะครับ
กล้องอะไร
เฮ้ยพระเอกเรากำลังเดินมาแล้ว แล้วก็สัมภาษณ์เขาหน่อยไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ตอนนี้นะครับเราก็เพิ่งไปซื้อเสื้อเสร็จมาครับนี่ครับเสื้อใหม่
ไอ้ที่พาไปเมื่อกี้มันเป็นทางกลับบ้าน
ว้าว ราคาประมาณห้าร้อยกว่าบาท คือสุด นี่คราวนี้เรากำลังเดินไปกินข้าวกันต่อนะครับตอนนี้ก็กลับมาทางเดิม เรื่องอะไรมึงเนี่ย อันนี้ครับก็คือสองตัวใจเกเรนะครับ เออตอนนี้นะครับเราก็นั่งเครื่องบินมาหกชั่วโมงครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนะครับอยู่ที่โตเกียวเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้อุณหภูมิ ลบสิบนะครับ ตอนนี้หาอะไรกินกันดีกว่า
มันมีมันมี
หาโต๊ะนั่งกิน อืม นี่ก็คือชาเขียวส่งตรงจากเกียวโตราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท บอกเลยว่าโคตรแพง แต่ก็อร่อยนะ
แค่โคตรแพง
แต่แพงชิบหายเลย อันนี้ก็คือขนมจากซุปเปอร์มาร์เก็ต
เฮ้ย
รีวิวทำไมวะ
ยุ่งอะไร
ตอนนี้นะครับเราก็กลับมาที่ เอ็ม บี เค เหมือนเดิมครับไม่รู้ทำไมครับตอนเช้าก็มาไอคอนครับตอนบ่ายก็กลับมาที่เดิมครับนี่ครับตอนนี้เรากำลังจะไปชั้นบนครับชั้นล่างไม่มีอะไรเราไปเจอกันข้างบนดีกว่า
กับร้อยสามห้า
ร้อยสามแปดร้อยสามห้า
ตอนนี้นะครับเราก็มากินอาหารข้าวเที่ยงที่ร้านเวทตอนบ่ายสามครับเรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันเลย
รถอะไรวะ
นี่ครับ
รถอะไรวะ นม เดี๋ยวก็กินได้
ไม่มึงเอารถอะไรอ่ะ
ซูมหน้า
เลี้ยงวะ
หมายถึงมึงไงต้องเลี้ยง
โอเคฮะเดี๋ยวมากินกันก่อนดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เชี่ยมึงหันหันผิดด้านเปล่า
เอาทำนี้ทำนี้แบบจอห์นซีน่า
กูชอบอ่ะกูชอบท่าว่ะ
แบบจอห์นซีน่า
ไม่เอาแต่เย็นดิ
ถ่าย story ดิ
นี่อันแรกมาแล้ว
นี่เดี๋ยวเรา
นี่นะครับก็คือไอติมหมีนะครับอืมน่ากินจังเลยไอขวดน้ำนี่ไม่เกี่ยวครับ
ไหนไหนรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยดิ แหวนหรือน็อตวะเอาไปให้เคาน์เตอร์
ส่วนนี้นะครับก็คือไอติมของท่านประธานเหมานะครับ
ไอติมไอติมท่านประธานเหมาเหรอ
ตอนนี้เราก็ได้ครบวันนี้สามคนเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าครับแล้วค่อยมารีวิวกันอีกทีครับน่าจะอร่อยพอควรนะครับราคามันแพงเอาเรื่อง นี่ครับก็คือเหมานะครับไหนเปิดมาดิ นี่ครับเราต้องเปิดเพลงนี้ครับ สับเพื่อสรรเสริญนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กินอาหารกันเสร็จแล้วครับพร้อมที่เราจะเดินทางกลับนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะตอนนี้คนคนนี้ก็จ่ายตังค์อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวกูจ่ายก่อนแล้วกัน
เออจ่ายก่อน โอเคเดี๋ยวไปใกล้ละใกล้กลับละ
มี